สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาชม ไม้ประดับต้นไม้ ไม้มงคล หลากหลายชนิดนะคะ ที่ช่วงซัมเมอร์ก็จะเอาออกมาข้างนอก แต่ว่าบางส่วนก็จะยังจะอยู่ข้างในบ้านอยู่ แต่ว่าส่วนนี้ก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอกนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าโดนแดดหมด ก็โดนแดดนิดหน่อย นี่เลยค่ะ บางต้นไม้ก็เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ แต่ว่าซัมเมอร์ใกล้ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ขนย้ายเข้าไปข้างใน นี่เลย อันนี้ก็กุหลาบค่ะ กุหลาบดอก ไม่ค่อยเยอะละตอนนี้ นี่เลยอู้พามาดูอะไรคะทุกคนนี่เลย อะไรนะ ลิ้นมังกรใช่ไหมเขาออกดอกค่ะทุกคนนี่ไง ดู ตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าไม่เคยเห็นค่ะ ปลูกมาหลายปีมาก แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาออกดอกนี่เลย ครั้งแรกค่ะที่เห็นดอก ก็สวยดีค่ะ สงสัยจะได้แบบว่าโดนแดดเนาะได้โดนแดดได้ปุ๋ยหน่อย ก็เลยออกดอกให้ละ